นี่คือเป็นจุดที่สำคัญมาก
นะครับสิ่งที่ผมบอกมาคืออะไรนะครับ ถ้าเราไม่ลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าราคาแถวนั้นนะเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูบ้านที่ผมคิดว่าจะไป รีโนเวทขายนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านที่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะ ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะใช้มอไซค์ไปนะ ก็ดูที่จริงดูไม่นานนะครับแล้ว ไม่ได้เข้าไปดูในตัวบ้านนะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูในตัวบ้าน แต่จะไปดูรอบๆนะครับ ไปเก็บข้อมูลนะครับ ไปเก็บสถิติว่าแถวนั้นเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ คือบ้านผมเนี่ย ทราบอยู่แล้วนะครับว่าทาวน์เฮาส์2ชั้นเนี่ยถ้ารีโนเวทเนี่ยค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับคือเห็นตัวบ้านคร่าวๆจากในรูปแล้วก็จะพอประเมินได้นะครับจะไม่เกินถ้า2ชั้นเนี่ยไม่เกิน 200,000 แน่นอนครับนะ2ชั้นเนี่ยไม่เกิน 200,000 แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าราคาแถวนั้นนะเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่จะต้องการลงทุน รีโนเวทบ้านขายนะครับ ต้องไปหาข้อมูลนะครับ ยิ่งสดยิ่งใหม่ยิ่งดีนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นข้อมูลที่แบบว่าเขาเพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปลายปีที่แล้ว ตอนนี้คือวันที่ 4 มกราเนาะถ้าเพิ่งซื้อเดือนแบบปลายปีที่แล้วเนี่ย เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ สิ่งที่เราจะได้มีอะไรบ้างครับ ราคาซื้อขายนะครับ เขาซื้อขายกันเท่าไหร่ แล้วก็ ราคาประเมินแบงค์ครับ อันนี้สำคัญมากๆเหมือนกัน นอกจากราคาซื้อขายแล้ว ราคาประเมินแบงค์เนี่ย สำคัญมากนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าแบงค์เนี่ยบ้านไซส์นี้นะครับ ถ้ารีโนเวทแล้วเนี่ยแบงค์เนี่ยให้ราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็ ถ้ายังไม่รีโนเวทนะครับ แบงค์ให้เท่าไหร่นะธนาคารให้เท่าไหร่ นะแล้วก็ขนาดบ้านเท่านี้นะครับ เท่ากันไหมนะ คืออันเนี้ยเป็นข้อมูลที่เราต้องเก็บนะครับ เก็บข้อมูลไว้ นะเพื่อที่ว่าถ้าเรารีโนเวทปุ๊บเราจะได้คำนวณได้นะว่าเราซื้อมาเท่านี้นะ รีโนเวทเท่านี้ขายเท่านี้กำไรเท่าไหร่นะครับแล้วค่าใช้จ่ายในวันโอนเนี่ยก็ถามกับเจ้าของบ้านที่เขาซื้อขายได้เลยนะครับก็จะคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วนะครับ บ้านที่จะมาดูนะ ตอนแรกอะ น่าจะ ไม่ได้นัดเขาจะมาดูข้างในจะดูข้างนอกเฉยๆแต่พอดี มีช่างเขา ทาสีอยู่นะครับ เก็บสีอยู่ พอดีเจ้าของเขาให้มาเก็บสี ทำสีนิดหน่อยนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปดูนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ เนี่ยทาวน์เฮาส์2ชั้น 16 ตารางวา 2 นอน 2 น้ำนะครับ ขอถ่ายบรรยากาศข้างในหน่อยนะพี่
ครับเนี่ย
อันนี้เขาให้ทำบัวด้วยไหมพี่
ฮะ
เขาให้ทำบัวด้วยไหมครับ
ไม่ให้ทาสีไปเลยก่อนเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่แน่ใจ เขาขายตามสภาพเนี่ยไอ้นั่นมันนั่นตรงนี้เขาทาสีให้ดีก่อนไง
อ๋อครับ ส่วนต่อเติมพาไปดูชั้นสอง คือสภาพเนี่ยคืออยู่ได้แล้วนะครับอยู่ได้เลยแหละ นะ มีห้องข้างหน้าด้วย เพิ่งเคยเห็นอย่างนี้มีห้องด้านหน้าอย่างนี้นะ เป็นส่วนที่ ต่อเติมออกมาอันนี้น่าเป็นระเบียง ห้องน้ำอันนี้ไฟ หลอดไฟขาดอยู่นะ นี่เป็นห้องนอนที่สองนะ ก็ นะครับอันนี้ ข้อมูลที่ได้มาจากพี่ที่มาทาสีให้นะครับพอดีพี่ที่ทาสีให้เนี่ยก็คืออยู่บ้านข้างๆนี้นะครับ เขาก็บอกว่าราคาแถวเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ1.1 ล้าน 1.2 ล้านนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือ ข้อมูลที่สำคัญนะครับ เพราะว่า ราคาที่คือหมู่บ้านเนี่ยต้องบอกก่อนผมไม่เคยมานะครับอันนี้มาครั้งแรกนะแล้วก็จากการที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ1.1 ล้าน 1.2 ล้านนะครับ แล้วอันนี้ก็จะถูก confirm จากพี่ข้างบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับก็ราคาที่เขาเปิดมาเนี่ยตอนนี้เขาเปิดมา 1.19 นะครับคือราคาเนี่ยผมไปต่อไม่ได้นะหมายถึงว่าผมจะเอามา renovate ต่อเนี่ย เรามาทำกำไรเนี่ยอันนี้ไม่ได้ละ ก็ถ้ามีอยู่2ทางเลือกนะครับถ้าจะลงทุนนะครับก็คือต้องต่อราคา ให้เขา คือต้องต่อราคาเยอะพอสมควรนะครับคือต้องต่ำกว่า1ล้าน นะ แล้วก็หรืออันที่2นะครับก็คือเป็นนายหน้าครับเป็นนายหน้าก็จะแบ่งเป็น2อันอีกว่าจะแบบว่านายหน้าขายธรรมดาหรือนายหน้าขายบวกนะครับอันนี้เราต้องเซตก่อนที่จะคุยกับลูกค้านะครับ ต้องเซตในหัวก่อนนะครับว่าจะเอาอะไรนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะขายบวกได้นะครับน่าจะขายบวกได้ก็อาจจะต่อไปที่1ล้านเจ้าของรับเน็ต1ล้าน หลังนี้โดนธุรกิจเฉพาะด้วยนะครับก็ น่าจะอยู่ที่อาจจะ 60,000 นะครับ ค่าใช้จ่ายในวันโอนประมาณ 60,000 อันนี้ ประมาณนะประมาณ 60,000 นะครับถ้าบวกกำไรก็น่าจะอยู่ที่100,000อะไรประมาณนี้แต่ถ้ารับคอมมิชชั่นธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 50,000 ประมาณนี้นะครับก็ต้อง set mindset ในหัวก่อนนะครับก่อนที่จะไปคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับ โอเคอันนี้หลังแรกที่มาดูนะหลังที่ตั้งใจมาดูนะแล้วก็อันนี้ได้ข้อมูลจากทาง พี่ข้างบ้านนะครับบอกว่าเขาแอบกระซิบมาว่า ในซอยเนี่ยมันจะมีอยู่ บางซอยนะที่ราคาต่ำกว่าล้านอยู่แล้วนะครับให้ลองไปคุยดูนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ
ตอนนี้แวะทานข้าวนะครับ ก็ เมื่อหลังจากที่ดูบ้านหลังเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ดูวนดูรอบหมู่บ้านเลยนะไปเก็บข้อมูลเพิ่มนะครับ
เฮ้ยไม่จ่ายเลยเนี่ย
ก็ สรุปมาได้ว่านะครับสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับ
อ๋อจอง
ก็คือ
จองได้เลย
ถ้าเป็นถนนเมนนะครับ ก็จะจบอยู่ที่1.3 ล้านอันนี้มีคนซื้อสดรอซื้อเลยนะครับ
แอปอยู่แล้วเหรอ
มีคนรอซื้อเลยก็ได้ที่1.3 ล้านนะ แต่ข้างหลังที่ประกาศ
เออมาแต่ว่าหนูดูคูปอง 7 วันด้วยนะคูปอง7 วัน
ที่เขาประกาศขายเขาขายอยู่ 1.5 ล้านเขาบอกขายมานานแล้วขายไม่ออกนะครับ ก็
ใช่คูปอง7วันเพราะว่าเรามันใช้สอง
ถ้าได้ราคาต่ำกว่าล้านก็น่าสนใจนะครับ
สอง ประมาณ6 ชิ้นอ่ะ
น่าสนใจก็เก็บกำไรประมาณแสนแสนนิดๆได้นะครับ
ใช่เพราะสองคนไง
แล้วก็
สองห้อง
ถ้าบ้านที่อยู่ในซอยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ1.2
ใช่ใช่
ล้านนะครับ
7 วัน
แล้วก็ถ้าในซอยที่เป็นหลังมุมก็จะเป็น1.3
ได้ได้ได้
ล้านนะ แล้วก็ราคาประเมินเนี่ย ถ้าขนาด 16 ตารางวาเนี่ย ก็ได้อยู่ที่ประมาณ1.2 ล้านนิดๆนะครับ1.25 ล้านประมาณนี้
ครับใช่ถูกแล้ว
ถ้าเป็นหลังมุมเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน
เอา 7
นะครับ สิ่งที่ผมบอกมาคืออะไรนะครับ ถ้าเราไม่ลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้นะ
เจ็บคู่เจ็บคู่ห้องเลย
คือ ไปเจอใครก็ถามครับ ยกมือไหว้ถามหมดนะครับ
เจ็บคู่ห้องเดียว
เขายินดีให้ข้อมูลนะ เขายินดีให้ข้อมูลเราเราแค่เฮ้ย
เจ็บคู่เจ็บคู่
เราแค่ต้องไปถามเขานะครับ
พี่ตัง
เราแค่ต้องไปถามเขา
เออนะ
นอบน้อมนะครับผมอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
ก่อนแล้วก็ ตามบัตรพี่ไป
ผมก็แว้นแบบเหตุผลที่ผมชอบ
ได้
ใช้มอไซค์เวลาไปลงพื้นที่เพราะว่ามันสะดวกครับ
ใช่ใช่ ห้อง บัตร
มันสะดวกแล้วแบบเข้าถึงคนค่อนข้างง่ายนะครับ
เออแล้วก็ไปก่อนรถสองใบ
ถ้าเอารถยนต์ไปมันจอดก็ลำบากอันแรกจอดลำบากแล้วอะนะ
เอ้ยใบเดียว ใบเดียว
แต่ก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะตอนแรกๆผมก็ใช้รถยนต์นะแต่ตอนหลังผมชอบมอไซค์มากกว่ามันซอกแซกได้ดีนะ โอเค by the way นะครับ ก็ เนี่ยครับก่อนที่จะ จากที่ผม เรียนมานะแล้วก็จากที่ทำมาก็จะทำอย่างเงี้ยลงพื้นที่
ตอนนี้พี่พัก
หาข้อมูล
พักอยู่
แล้วก็จดโน้ตไว้นะครับ ก็วันนี้สำหรับหมู่บ้านนี้ก็
อ่าตอน
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ
ใช่ใช่
โทษที สำหรับหมู่บ้านนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปลองดูหมู่บ้านอื่นดูนะครับเมื่อกี้ก็วนไปหมู่บ้านอื่นแล้วแหละแต่ยังทำเลกับบรรยากาศในหมู่บ้านยังไม่ค่อยถูกใจนะครับ สไตล์บ้านก็มันขนาดบ้านมันใหญ่ด้วยนะผม ก็ใช้เงินลงทุนเยอะ
อ๋อไม่เป็นไร
ก็เลยคิดว่าจะเอาไปทาวน์เฮาส์เนี่ยครับทาวน์เฮาส์ไม่เกิน20ตารางวาเนี่ยจะเริ่มเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าใช้เงินทุนไม่ต่อหลังเนี่ยไม่ถึง 200,000 นะครับ
คูปอง7ใบไง
ก็จะดูบ้านนะครับก็ทำเคยทำมาก็ไม่เคยเกิน 200,000 ครับ
ก็คือจ่าย
ก็ประมาณนั้นนะครับ
พวกนี้ก็เก็บไว้ใช้
โอเคยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเพิ่มนะครับวันนี้ขอทานข้าวก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่เติมเงินเดือนก็จะพี่